โอเค เริ่มเลย
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งมีนิสัยชอบโกหก อันนี้เด็กนี้แกะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัว อันนี้หมู่บ้านนะลูก อืม แล้วก็เนี่ย วันหนึ่งขณะที่เขาเฝ้าแกะอยู่ เขาก็นึกสนุกอยากแกล้งชาวบ้าน จึงตะโกนขึ้นว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะเนี่ย เนี่ยตะโกนเรียกเสียงดังไปที่หมู่บ้านเลย ชาวบ้านต่างตกใจรีบคว้า คว้าอาวุธเพื่อมาไล่ช่วยไล่หมาป่านี่ชาวบ้านมาแล้ว เอาอาวุธมาแล้วเนี่ย มากันหลายคนเลย แล้วทีนี้ แต่พอชาวบ้านมาถึงก็ไม่มีหมาป่าสักตัวเลยเนี่ย มีเพียงเด็กเลี้ยงแกะยืนหัวเราะอยู่ ฮ่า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 สนุกจริงๆเลย เด็กเลี้ยงแกะโกหกชาวบ้านแบบนี้อีกหลายครั้ง ทุกครั้งชาวบ้านก็วิ่งมาช่วย แต่ก็พบเด็กเลี้ยงแกะยืนหัวเราะทุกครั้งเนี่ย เขาอะชาวบ้านมาช่วย เขาโกหกชาวบ้านนะ แกะเขาอยู่ที่นี่ไม่มีหมาป่าสักตัวเลย นี่ วันหนึ่งหมาป่าก็มากินแกะจริงๆ เขาเด็กเลี้ยงแกะก็เลยร้องไห้ร้องว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะช่วยด้วย แต่ครั้งนี้ไม่มีชาวบ้านคนไหนมาช่วยเด็กเลี้ยงแกะเลย เพราะคิดว่าเด็กเลี้ยงแกะโกหกทุกครั้ง เนี่ย เนี่ยหมาป่ามากินหนึ่งตัวต่อหนึ่งตัวเลย แกะหมดฟางเลย ไม่เหลือแล้วเนี่ย แกะตาย เด็กเลี้ยงแกะร้องไห้เสียใจ ที่แกะถูกหมาป่ากินจนหมดไม่เหลือสักตัวเลยดูนี่ มันตายหมดแล้ว มันร้องไห้ เด็กร้องไห้ เขาบอกว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่โกหกย่อมไม่มีคนเชื่อถือนี่ไง เนี่ย ฉะนั้นนะเราเป็นคนเราก็อย่าโกหกคนอื่นนะ เราไม่ควรที่จะโกหกในเรื่องที่ไม่เป็นความจริง อย่าพูดในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงนะลูก อืม คนอื่นเขาก็จะไม่เชื่อถือเรานะ เข้าใจใช่ไหมครับเนี่ย แกะเนี่ยตายหมดเลยเนี่ย ร้องไห้เนี่ย อ่า อ่ะแง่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 เสียใจเลยเนี่ย ดู